ครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในศึก RWS นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ของเจ้าโจไรอันครับปะทะกับเพชรมรกตครับเปิดกันมาในยกที่สามเลยครับ โอ้มาดูรูปร่างช่วงชกนี่ ใหญ่ใหญ่กว่ายังเห็นได้ชัดเลยครับสำหรับเจ้าโจไรอันนะ โดนหมัดไปครับยังนิ่งอยู่ครับ มาดูครับว่าแชมป์จะเปลี่ยนมือหรือเปล่าแข้งกับหมัดแรกกันแล้วโอ้ยบวกศอกไปครับ โอ้ยดอกดักศอกซ้ายสวยจัดเลยครับเพชรมรกตจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ หวังปิดเกมเลยหรือเปล่าครับ อาจจะไม่ครบยกนะคู่นี้ทิ่มไปโอ้ซ้ายขวาหลุดครับโจไรอัน โอ้ความเร็วนี่เพชรดูมองแล้วเพชรมรกตนี่น่าจะเหนือกว่าอยู่หน่อยนึงนะ ซ้ายขวาหลุด ไปเอาหลังแหวนครับ โอ้ทำอะไรก็ดูติดขัดไปหมดแล้วครับตอนนี้โจไรอัน ไปไปโอ้ย <laughs> ขาอ่อนเหมือนกันครับเพชรมรกต โอ้คู่ชกใหญ่ด้วยครับ ขวาไปครับโจไรอัน ซ้ายเพชรมรกต แข้งขวาก้านคอนี่เฉียดหลายทีแล้วนะ ขวาไป ซ้าย โอ้ยจิ้มหมัดตรงไปครับ โอ้น้ำกระจายเลยครับช็อตนี้ ซ้าย ขายาวพี่เลี้ยงบอกขายาวโอ้ศอกซ้ายด้วยแข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง โอ้โจแลนยังนิ่งอยู่ครับโดนซ้ายแล้ว โอ้แม่อาศัยลูกเก๋าความเก๋าเกี่ยวเชือกไว้ได้ครับเพชรมรกต หมดยกที่สามครับ เอาละครับมาชมกันต่อในยกที่สี่ครับ โอ้ยขึ้นขวาสวยครับโจไรอัน ตรงนี้ต้องเดินเต็มกำลังแล้วครับโจไรอัน ไม่มีอะไรเสียครับยกนี้ โอ้คะแนนนี่ตามหลังมาสามยกแล้วครับ ต้องหวังนับหวังน้องอย่างเดียวแล้วครับโจไรอัน โอ้ยดักศอกซ้ายครับ ไป โอ้ยจิ้มมาซ้ายไปแข้งซ้าย โอ้เดินช้าเดินช้าไปหรือเปล่าครับโจไรอัน เดินอย่างนี้อาจเสียแชมป์ได้เลยนะ โอ้ยน้ำแดงน้ำแดง เรียบร้อยครับแตกแล้วมั้งครับโจไรอัน ขวาไปครับ ขวาไปขวาไป ขวาไป ซ้าย พยายามเดินบทบ้างครับ ขวาการคอ ทีไป ขวาหลุดอีกแล้วโจไรอัน เพชรมรกตนี่ได้เรื่องความไวกว่าครับแล้วก็ประสบการณ์ความเก่านะ ดูเหมือนจะมั่นใจด้วยครับเพชรมรกต แน่นอนครับ โอ้โดนฮุก แหมดูมีสตันไปเหมือนกันนะเพชรมรกต โอ้โดนฮุกซ้ายไปมีสตันเหมือนกันครับ หมดยกที่สี่ครับ เอาละครับมาชมกันต่อยกสุดท้ายครับ มาดูกันครับว่าแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าครับหรือจะเปลี่ยนมือไปอยู่ที่เพชรมรกตครับยกนี้ได้รู้กันแน่นอนนะ ยังคงเป็น โจไรอันครับเป็นฝ่ายเดิน ขวางหน้าไว้สับศอกขวาด้วย ต้องเดินเต็มกำลังแล้วนะโจไรอัน ไม่งั้นมีสิทธิ์เสียแชมป์สูงมากเลยครับตอนนี้ หมัดเท้าเข่าศอกต้องใส่ให้หมดแล้วครับ ขวาไป โอ้โหโดดเตะสองชั้นสวยครับ ซ้ายหลุดไปครับเพชรมรกต ขวาไป ซ้าย ดักออกจังหวะสองอย่างเดียวเลยนะเพชรมรกตอาศัยลูกเก๋าครับ ประสบการณ์ล้วนๆเลยครับไฟนี้ ซ้าย ซ้ายโอ้โหยังนิ่งอยู่ได้ครับโจอันโอ้โบกหมัดแล้ว โอ้โดนจิ้มหมัดตรงไปเหมือนกันเพชรมรกตเพชรมรกต โอ้ทำท่าแมีเยี่ยวๆให้เห็นเหมือนกันครับ โอ้ยศอกซ้าย โอ้โหยังนิ่งอยู่ครับโจไลอัน โอ้สมก็เป็นแชมป์จริงๆครับ ความอึดถึกทนนี่อ่า สุดยอดจริงๆครับโอ้โหดูน้ำแดง แตก น้ำแดงนี่เต็มหน้าเลยครับ แทงขวาก้านคอ โอ้ถือว่าแม่ชกได้ดีที่สุดแล้วครับทำได้ดีที่สุดแล้วครับโจไลอัน หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวมารอดูผลการชูมือกันครับ โอ้นิวครับโอ้เรียบร้อยเลยครับเปลี่ยนมือครับเป็นเพชรมรกตครับเป็นแชมป์คนใหม่ครับ ราชดำเนินครับโอ้สุดยอดจริงๆครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ